ท่านอาจารย์ไปเริ่มเผยแพร่ศาสนาที่อังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ
เคยไป เมื่อยี่สิบปีมาแล้วเคย ไปพร้อมกันกับหลวงพ่อชา
ครับ
และท่านก็แนะนำให้ ทำงานที่นั่น ได้อยู่ อังกฤษเกือบยี่สิบปีแล้ว
ครับ จุดแรกที่ไปเผยแพร่นั้นเรื่องอะไรครับที่ท่านหลวงพ่อชาท่านไปตอนนั้นฮะ
ก็เคยได้รับนิมนต์จาก มูลนิธิพุทธศาสนา ชื่อ English Sangha Trust ที่ตั้งไว้เพื่อจะ ช่วยพระในฝ่ายเถรวาทที่จะจะชักชวนจะนิมนต์ให้มาอยู่เมืองอังกฤษเพื่อจะอบรมสอนชาวอังกฤษบ้าง
ครับ
ที่ตั้งมูลนิธิเป็น ก่อนที่อาตมาไปคงจะเป็นยี่สิบปีก่อน และไม่ค่อยได้ผล
ครับ
ไม่ได้มีมีแต่บ้านอยู่อยู่ในกรุงลอนดอนแต่ไม่มีพระ เวลาอาตมาไปไปเยี่ยมไปแวะที่ลอนดอนปีนั้นก็ เคยกล่าวถึงเรื่องการปฏิบัติของหลวงพ่อชาที่วัดป่าหนองป่าพง
ครับ
เกิดความสน สนใจนี่ฮะ และก็ประธานมูลนิธิ English Sangha Trust ก็ตามอาตมาไปเมืองไทยนี่เพื่อจะปรึกษากับหลวงพ่อ ตกลงกัน แล้วก็เราไป ไปพร้อมกันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
อ่าครับ
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็อยู่เดือนเดียวแล้วก็กลับมาที่นี่แนะนำให้
ครับ
อาตมาอยู่ อังกฤษ
ครับ ยุคนั้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยความสนใจของคนอังกฤษเป็นยังไงครับ ต่อพุทธศาสนานะ
คนอังกฤษก็มี ความสนใจเป็นหลาย เกือบจะนับเป็นร้อยปีก็ได้นะ
ครับฮะ
เราเคยแปล พระไตรปิฎกแล้วเป็นภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็มี องค์การแปลภาษาปาลีเป็นเป็นอังกฤษ เป็น Pali Text Society เป็น เกือบจะถึงร้อยปีนะ แต่ ส่วนในปีนั้นที่ปีที่อาตมาไปก็ คนอังกฤษก็มีความฉลาดบ้างในเรื่องคำสอนตามตำรา และเกิดความสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมด้วย
ครับ
และสมัยนั้นมี พระก็มีบ้าง คน เป็นฆราวาสก็กำลังอบรมสอนเป็นบางคน และเฉพาะ English Sangha Trust ไม่เคยได้อะไรยังไม่มีใคร
ครับ
แล้วก็พวกนั้นก็คิดว่าเป็นถึงเวลาแล้วที่จะนิมนต์พระ ฝรั่งมา อยู่ตะวันตกเพื่อจะ เผยแผ่ศาสนากับชาวชาวยุโรป
ครับ หมายถึงแรกนี่ คนอังกฤษเขายังยังไม่เข้าใจในแง่ของการปฏิบัติดีพอหรืออย่างไรครับในเมื่อพุทธศาสนาวางรากฐานที่นั่นตั้งนับร้อยปีมาแล้วนี่นะ
ก็เขาก็เขาก็มีความรู้สึกว่าก็ต้องต้องปฏิบัติที่จะ
ฮะ
เห็น จุดหมายปลายทางในพระพุทธศาสนาที่จะเห็นแก่นสาร เพราะเคยก็อ่าน หลายเล่มแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ
ครับ
ยังมีความทุกข์อยู่เสมอ
อืม
อะไรก็ทั้งตะวันตกก็มีมีความทุกข์แบบ สร้างอะไรสร้างความคิดคิดไม่เคยดีนะ
อืม
ดูหมิ่นตัวเองแล้วก็ ทำให้มี มีความรู้สึกแบบมีกังวล
อืม
วิตกวิจารณ์อะไรอย่างนี้ตลอดจน ไม่มีความสงบใจ
อืม
บางคนก็ ไปหาจิตแพทย์หรือบางคนก็ไปกินเหล้าสุราหรืออะไรอย่างนี้ก็ <laughs> เพื่อจะ ระงับความทุกข์และ และเป็นคนที่มีปัญญาก็ อยากจะ รู้รู้ว่านะที่จะที่จะออกจากความทุกข์อย่างนี้เราต้องปฏิบัตินะต้องรู้จักธรรม แล้วก็ต้องรู้จัก สิ่งที่ดีนะเพื่อจะรักษาจิตใจให้ไม่ให้หลงอารมณ์ไม่ให้ ยึดมั่นถือมั่นอะไร ก็มีเป็นบางคนอย่างนี้ก็มีนะปัญญาชนก็มีอยู่
ครับ แต่มีน้อย
มีน้อย
<laughs> ครับ
<laughs> มีนะ เมื่อยี่สิบปีมาแล้วก็ ส่วนมากที่สนใจ การปฏิบัติพุทธศาสนาก็เป็นคนที่ มีความฉลาดในเรื่องจิตวิทยาศาสตร์แล้วนะเคยอ่านหนังสือสนใจในเรื่อง จิตใจเป็นอย่างไร จิตวิทยาศาสตร์ก็ก็มี และ แต่จิตวิทยาศาสตร์ก็ยังยังไม่ถึงที่สุดได้นะ มันระงับบางอย่างมันช่วยเป็นบางอย่างแต่ไม่ถึงที่สุดที่จะเห็นนิพพานก็ ทำทำไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องอาศัย ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่จะ ที่จะรู้ จุดหมายปลายทาง